ไม่อยากแก่เร็ว ไม่อยากแก่เร็ว 10 ผักและผลไม้นี้ช่วยคุณได้ หลายคนมีคำถามโอ้โหพี่ปลาไปไหนใครๆก็ทักว่าทำไมหน้ามันเกินอายุ เรียกว่าแก่เร็ว พี่ปลามีคำแนะนำอะไรไหมวันนี้ พี่ปลามีคำแนะนำในเรื่อง 10 ผักและผลไม้ ที่เมื่อเราทานเข้าไปแล้วจะทำให้ผิวหน้าของเราใสและก็ดูเด็กกว่าวัย แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปลาจะลงให้ทุกวันแล้วเรามาฟังกันเลย 10 ผักและผลไม้นั้นมีอะไรบ้างตามพี่ปลามาเลย 10 ผักและผลไม้ที่จะช่วยบำรุงผิวโดยตรงนั้น เนื่องจากผักและผลไม้เหล่านี้ อุดมไปด้วยกลูตาไทโอนและคอลลาเจน มีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 หน่อไม้ฝรั่งหรือแอสพารากัส แอสพารากัสหรือหน่อไม้ฝรั่งมันดีอย่างไรล่ะ อ่ะ พี่ปามีคำตอบสำหรับใครที่อยากจะให้โอ้ยเรียกว่าผิวพรรณของเราดีหน้าเด็ก ต้องไม่พลาดหน่อไม้ฝรั่ง เพราะเขามีสารกลูตาไทโอนต่อหน่วยบริโภคสูงมาก แถมมีลูทีนที่ช่วยในการผลิตคอลลาเจนอีกด้วย เรียกว่าถ้าทานแล้วผิวขาวออร่าหน้าเด็กชัวร์ 2. ถั่วลันเตา ถั่วลันเตานอกจากจะเคี้ยวมันแล้ว ยังมีกรดอัลฟาไลโปอิก ซึ่งช่วยผลิตกลูตาไทโอนด้วย อีกทั้งยังมีสารไฮยาลูโรนิกที่ช่วยชะลอวัย ลดริ้วรอยไม่ให้แก่ก่อนวัยด้วย เรียกว่าไม่ต้องเพิ่มอาหารเสริมกันแล้ว เพิ่มไฮยาลูรอนจากถั่วลันเตาเลยดีกว่า โอ้โห เห็นแล้วอยากทานถั่วลันเตาเลยใช่ไหมมันคงจะอร่อยและที่สำคัญคือทำให้เราสวยแบบไม่ต้องพึ่ง เรียกว่าศัลยกรรมต่างๆ การทานอาหารต่างๆ ช่วยเราได้จริงๆ เดี๋ยวเรามาฟังเลยว่าแล้วอะไรล่ะ ที่เราจะทานได้อีกที่ช่วยลดริ้วรอยแล้วก็ที่สำคัญทำให้เราหน้าเด็ก มาฟังสิ่งต่อไปนี้เลย ข้อที่ 3 บรอกโคลีแน่นอนบรอกโคลีขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นผักชนิดหนึ่งที่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ และกรดอัลฟาไลโปอิกที่ช่วยเสริมกลูตาไทโอนในร่างกาย พร้อมทั้งมีลูทีนเพื่อสร้างคอลลาเจน ให้ผิวของเรามีความยืดหยุ่น ใครที่ชอบทานบรอกโคลีเรียกว่าผิวเต่งตึงกระชับไม่แก่ก่อนวัยแน่นอนเลย โอ้โห ไม่พลาดเย็นนี้บรอกโคลีผัดกุ้ง แล้วบรอกโคลีถ้าเรื่องจริงอร่อยมาก แล้วที่สำคัญเราเห็นแล้วว่าบรอกโคลีทำให้ผิวพรรณของเราเต่งตึง 4. เห็ดทุกชนิด โอ้โห ไม่น่าเชื่อหรือว่าเห็ดทุกชนิดมีประโยชน์มากมาย สาวๆที่ชอบทานเห็ดพี่ปลาอยากจะบอกเลยโอ้โหมันสุดยอดจริงๆ เพราะเห็ดมันมีประโยชน์กับร่างกายของเรามากมาย ไม่ว่าเห็ดชนิดไหนๆก็อุดมไปด้วยโปรตีน ซึ่งให้พลังงานที่ช่วยเร่งกระบวนการสร้างคอลลาเจน ให้ผิวของเราสวยเต่งตึงไม่หย่อนคล้อย แถมมีเซเลเนียมที่จำเป็นต่อการสร้างกลูตาไทโอนให้ผิวของเราด้วย ทานเห็ดก็หน้าเด็กได้นะ โอ้โห ลดอายุของเราไปอีกต่างหากเลยเรียกว่ายอดเยี่ยมจริงๆ 5 ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองมีประโยชน์อย่างไร เรามาฟังคำตอบกันเลย ถั่วเหลือง ถือได้ว่า โอ้โห เป็นนางเอกของผิวเลยค่ะ เพราะว่าอะไรก็ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนถึง 3 ชนิด ได้แก่ไกลซีน กลูตามิก ซิสเตอีน ซึ่งช่วยให้ร่างกายของเราผลิตกลูตาได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นก็ยังมีไอโซฟลาโวนที่ช่วยเร่งการผลิตคอลลาเจนให้ผิวด้วย เรียกว่าถั่วแต่ละอย่างเนี่ยไม่ธรรมดาเลย ข้อที่ 6 บีทรูท ใครเคยทานบีทรูทคงจะรู้ว่ามันอร่อย แล้วถ้าแถมว่าเรารู้ว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหมันมีประโยชน์อย่างไร รีบหาซื้อบีทรูทมาทาน เราจะทำให้ผิวของเราสวยเต่งตึงไม่แก่และ แน่นอนเลยทำให้เรานี่เรียกว่าสุขภาพสดชื่นเยี่ยมเลย บีทรูทเรามาเสริมความหวานกับผลไม้กันบ้าง บีทรูทผลไม้สีม่วงอมแดงกลิ่นแรง แต่เพิ่มความสวยใสให้กับผิวได้อย่างแจ่ม เนื่องจากบีทรูทมีสารไลโคปีนเช่นเดียวกับมะเขือเทศ โดยสารตัวนี้สามารถช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวละเอียด เรียบเนียนกระชับ ชะลอการเกิดริ้วรอย อีกทั้งช่วยป้องกันรังสี UV จากแสงแดดได้อีกด้วย เอ้า ใครยังไม่ได้ลอง เรียกว่าต้องลองเลย 7. มะเขือเทศ มะเขือเทศสารพัดประโยชน์ด้านความงามจริงๆ จะกินก็ได้จะพอกก็ดี มะเขือเทศมีสารไลโคปีนสูงมาก และยังประกอบไปด้วยกรดอัลฟาไลโปอิก จึงช่วยผลิตและเพิ่มระดับกลูต้าในร่างกาย ส่งผลให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งออร่าสุขภาพดี หน้าอ่อนเยาว์รวมถึงสามารถช่วยป้องกันแสงแดดไม่ให้ทำร้ายผิวของเราด้วย 8 อะโวคาโด โอ้โห หลายคนทานอะโวคาโดแล้วรู้สึกว่ามันอร่อย นอกจากจะอร่อยมันก็มีประโยชน์มากมาย วันนี้เรามาดูกันเลย อะโวคาโดช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณทำให้เราดูสวยสดใสและไม่แก่ก่อนวัยได้อย่างไร แน่นอนเลยอะโวคาโด ผลไม้ชนิดหนึ่งที่ถูกกล่าวขานในวงการความงามอย่างต่อเนื่อง เห็นจะเป็นอะโวคาโดนี่แหละอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีกรดไขมันโอเมก้า ซึ่งเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เติมเต็มร่องลึกและป้องกันผิวถูกทำลายจากอนุมูลอิสระต่างๆ ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีกลูตาไทโอนสูงด้วย โอ้โห เรียกว่ายอดเยี่ยมจริงๆ คราวนี้เรามาดูเลย โอ้ย คราวนี้เรามาดูนะ ผักผลไม้ที่เรานิยมตัวถัดไป และก็ราคาไม่แพงตอนนี้เยอะมาก อร่อยด้วย 9 ส้ม ส้มผลไม้ที่เรียกว่าตอนนี้มันทานได้เยอะแล้วก็อร่อยสด ยอดเยี่ยมจริงๆ เรามาดูซิว่าส้มช่วยทำให้ผิวพรรณของเราสวย เปล่งปลั่งอย่างไรบ้าง ส้ม ผลไม้ที่เรียกว่ารสหวานอมเปรี้ยวกินแล้วสดชื่น แถมด้วยสรรพคุณที่มีมากมายต้องยกให้ส้มเลย ส้มเป็นผลไม้ที่รวมวิตามินจำเป็นต่อผิวไว้มาก ทั้งกลูตาไทโอน เบต้าแคโรทีน และวิตามินซี ซึ่งล้วนช่วยในการฟื้นฟูและบำรุงผิวของเราให้กระจ่างใส ผิวเด้งหน้าเด็ก ป้องกันริ้วรอยแห่งวัยได้เป็นอย่างดี เรียกว่าเราต้องรีบกินส้มกันทันที 10 สตรอเบอรี่ โอ้โห สตรอเบอรี่ ผลไม้ที่หลายคนโปรดปรานแล้วก็อร่อย แถมยังมีประโยชน์ไม่น่าเชื่อถ้าบำรุงผิวเราให้สวยและทำให้เราไม่แก่ก่อนวัยเราต้องรีบหามากินเลย สตรอเบอรี่ แน่นอน สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีสูง อีกทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระและกลูตาไทโอน ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ชั้นผิวหนัง ส่งผลให้ผิวขาว ออร่า สุขภาพดีแข็งแรง พร้อมช่วยให้ผิวของเราอิ่มน้ำตึงกระชับไม่หย่อนคล้อย เรียกว่าบอกลาความแก่ไปเลย เห็นไหม พี่ปลาอยากจะบอกว่าผักผลไม้ต่างๆที่เรียกว่าช่วยให้สุขภาพร่างกายของเราดี ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเต่งตึง ผิวพรรณสวยงาม ตอบโจทย์ผู้หญิงที่ว่าไม่อยากแก่เร็ว ไม่อยากให้คนมาทักโอ้ยทำไมอายุของเราเนี่ยเท่านี้แต่หน้าเรานำหน้าไป อย่าลืม 10 ผักผลไม้ที่วันนี้พี่ปลาได้นำมาเสนอมา กดถูกใจ กดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber แล้วก็ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber เรามาดูแลสุขภาพกัน เพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ